วันนี้สิบหกสิงหามาดูว่าวันไหนเป็นวันที่มีโชคลาภของคนนั้นนะคนที่มีโชคไม่ลาภคือวันอะไรเกิดวันไหนนะเรามาดูกันนะ คนที่มีโชคลาภคือวันไหนวันอะไรเรามาดูกันทุกคน คนที่มีโชคลาภคนเกิดวันอะไรวันนี้ วัน ที่สิบหกสิงหาเรามาดูซิ เรามาเรนดอมดู จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์เรามาดูกันนะ โอ้สองถ้วยความโชคดีเหมือนกันโชคดีด้านความรัก เรามาดูวันจันทร์นะ เป็นคนตรงเป็นคนยุติธรรมวันจันทร์ วันอังคารเป็นคนเด็กดื้อเป็นคนไม่ยอมฟังใครนะคนนี้ วันพุธ ลืมอดีตไม่เคยลงนะคนนี้ วันพฤหัส วันพฤหัสสิบเหรียญนะทุกคน คนที่เกิดวันพฤหัสนะจะมีความโชคดีนะวันนี้วันที่สิบหกสิงหา สิบเหรียญ ความมั่นคงการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จ วันพฤหัสนะ มาดูวันศุกร์ วันศุกร์ก็มีโชค เหมือนกันนะวันศุกร์ วันเสาร์ อยากอยู่นิ่งๆไม่อยากทำอะไร วันอาทิตย์ คิดถึงอดีตที่คิดถึงความหลัง สรุปวันพฤหัส กับวันศุกร์นะวันพฤหัสเด่นมากนะทุกคน วันพฤหัสสิบเหรียญคนที่เกิดวันพฤหัสนะวันนี้วันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกเจ็ด จะเป็นวันที่เฮงๆปังๆคนที่เกิดวันพฤหัสนะ ขอให้โชคดีทุกๆคน